โอเคก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมวิดีโอนี้ผมจะพาเรามาดูการ Activate Application Movie Gaming นะครับซึ่งแอปตัวนี้จะใช้รองรับตัวจอยของ Magitech Joystick ตัวนี้นะครับซึ่งจะเป็นจอยที่ใช้บังคับในปุ่มทิศทางนะครับของเกม สามารถใช้งานได้ทั้ง iOS และก็ Android นะครับวิดีโอนี้ผมจะมา Activate ในฝั่งของ Android นะครับเนื่องจากว่า iOS เราไม่จำเป็นต้อง Activate นะครับสามารถเปิดการตั้งค่าแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับในส่วนของ iOS นะสำหรับวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทำการ Activate แบบเชื่อมต่อกับ USB ไปแล้วนะครับซึ่งอาจจะยุ่งยากในส่วนของขั้นตอนนิดนึงนะครับแต่สำหรับวิดีโอนี้นะเราจะมา Activate โดย Wireless Debug ก็คือทำการ Activate ผ่านระบบ Wi-Fi นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะก่อนอื่นให้เราทำการเปิดตัวจอยนะครับปุ่มเปิดจะอยู่ตรงนี้นะกดค้างไว้ฮะนิดนึงนะกดค้างแล้วก็ปล่อยนะครับตอนนี้จะเป็นสีฟ้านะครับอาจจะมองไม่เห็นเนาะพอเป็นสีฟ้าแล้วนะครับมันจะขึ้นสถานะเป็นของ Android นะให้เราไปเปิดบลูทูธนะครับในส่วนของหน้าการตั้งค่าบลูทูธนะครับก็จะมีชื่อตัวนี้ขึ้นมานะครับตัว A ก็จะเป็นรุ่นของ Android นะครับเราก็กดจับคู่เสร็จแล้วให้เราให้สิทธิ์ตลอดก็ได้นะครับแต่ว่าให้เรากดจับคู่อย่างเดียวก็พอเมื่อกดจับคู่เสร็จแล้วนะครับไฟจะค้างอยู่เห็นไหมครับจากนั้นเราก็ไปเปิดตัวแอปพลิเคชันขึ้นมาตัวแอปก็จะเป็นแอปนี้นะ Movie Gaming นะกดเปิดขึ้นมาเสร็จแล้วก็จะขึ้นสถานะในส่วนของตัวจอยนะครับอยู่สำหรับใครที่เคย activate ไปแล้วนะถ้าหากเรากด enter ที่ตัวเกมแล้วมันไม่สามารถเล่นได้นะครับ ให้เรากดตรง activate ตรงนี้นะครับ กดไปเขาให้เราไปเปิดนะครับข้อนี้นะมันยังไม่ถูกเปิดนะให้เรากดเปิดนะมันจะเป็นการรันทับหน้าจอนะครับให้เราเลื่อนหาในส่วนของตัวแอปพลิเคชันนะก็เจอแล้วนะครับจะเป็นแอปนี้กดเข้าไปถึงตรงนี้ให้เราเปิดนะฮะ แล้วก็กดกลับ ออกไปเลย นะครับเสร็จแล้วจากนั้นให้เรากดกลับไปอีกทีหนึ่งก็จะขึ้นคำว่า activate ให้นะให้เรากดเข้าไปที่คำว่า activate นะครับตรงนี้วิดีโอที่แล้วผมได้ทำการ activate แบบมีสายนะก็คือเป็นตัวบนนะครับแต่ว่าวิดีโอนี้ผมจะทำแบบ wireless นะครับ wireless activate ก็จะกดตัวล่างนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เปิดหลายตัวเลยนะครับให้เราไปเปิดโหมดนักพัฒนาก่อนนะครับก็กลับไปที่มือถือของเรานะครับไปที่การตั้งค่าก็จะอยู่ตรงนี้นะครับกดเปิดขึ้นมาเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับผมก็จะเปิดโหมดนักพัฒนาของมือถือนะครับก็จะกดตรงนี้นะครับจากนั้นพอเปิดเสร็จแล้วนะก็กดกลับไปที่ตัวแอปนะครับเปิดแอปขึ้นมาเหมือนเดิมจากนั้นนะครับหัวข้อต่อไปเขาก็จะให้เราไปเปิด USB Debug Mode นะครับตรงนี้ก็จะกลับไปที่โหมดนักพัฒนาเมื่อกี้นะฮะนักพัฒนาจะอยู่ที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับอยู่ตรงนี้กดเปิดขึ้นมาเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับก็จะเป็นตัวเลือกโหมดนักพัฒนานะครับตรงนี้กดเข้าไปการแก้ไขจุดบกพร่องนะครับ USB Debug ตรงนี้ให้เราเปิดนะ กดติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ แล้วก็รอเวลานับกดตกลงนะครับ เสร็จแล้วพับจอครับไปที่ตัวแอปพลิเคชัน ตอนนี้ 1 2 3 ได้เปิดไปแล้วนะ ต่อไปเราก็ต้องไปเปิด USB Debug นะครับ ตรงนี้ให้เรากดไปที่ Developer Option นะครับ เดี๋ยวตัวแอปจะพาเราไปเองนะ กดไป พอเรากดมาตรงนี้แล้วนะครับ เลื่อนลงไปที่การแก้ไขจุดบกพร่องไร้สายนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปทำการเปิดชื่อของตัวจอยนะ จะเป็นชื่อนี้นะครับ พอเราเปิดเสร็จแล้วนะครับ ลองกดกลับไปดูฮะ กดกลับไปที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับ เขาบอกให้เราเปิดนะครับในส่วนของการทับหน้าจอนะครับ แล้วก็ไปที่ Developer Option นะครับ กดไป แล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ อนุญาตการซ้อนทับหน้าจอนะครับ ให้เรากดเปิด เสร็จแล้วกดกลับไปอีกทีนึง พอเราเปิดเสร็จหมดแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็มากดที่ next step นะครับ กดไปนะครับ ก็จะมีให้เราใส่ Pairing Code นะครับ ตรงนี้เราก็เลื่อนไปที่การแก้ไขจุดบกพร่องไร้สายนะครับของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป จากนั้นให้เรากดจับคู่นะครับ จับคู่ด้วยรหัสตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะ ในส่วนของตัวพอร์ตนะครับ ด้านล่างตัวแอปมันจะดึงเข้ามาเองนะครับ แต่ว่าตัวโค้ดให้เราใส่นะครับ โค้ดก็จะเป็นตัวที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ จะมีเลข 6 ตัวนะครับ เราก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ พอเราใส่เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด activate นะครับ ระบบก็จะ connect เรียบร้อย เราก็กด confirm นะครับ ตรงนี้ แล้วเราก็ไปเปิดแอปพลิเคชันนะครับ เปิด Movie ขึ้นมา แล้วก็จะไปเล่นเกม eFootball นะครับ ตรงนี้นะ เราก็กด enter เข้าไป พอ activate เสร็จมันก็จะเข้าเกมให้เราเลยนะฮะ พอมาถึงตรงนี้นะครับ เราจะมองเห็นมันจะมีปุ่มปุ่มหนึ่งที่อยู่ตรงนี้นะครับ ลองกดเข้าไปดูนะครับ ตรงนี้ก็คือให้เราตั้งค่านะครับ คือมันจะมีปุ่มเห็นไหมครับ เลือนลางอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถปิดได้โดยกดคำว่า hide นะครับ กดตรงนี้นะครับ ปุ่มมันก็จะหายไปนะครับสำหรับใครที่ต้องการตั้งค่านะครับ ก็กดตรงนี้แล้วก็ไปที่ change นะครับ แล้วก็กดคำว่า edit นะครับ สามารถแก้ไขได้นะครับ ตรงนี้ จากนั้นก็กด cancel ออกนะ ส่วนการใช้งานนั้นก็เหมือนวิดีโอที่แล้วนะ เล่นได้ปกติ ก็เป็นตัวที่ activate ง่ายนะครับตัวนึงครับสำหรับตัวจอยตัวนี้นะครับแอปพลิเคชันก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วหากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูนะครับ มีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ